สวัสดีครับร้ายสาระ นะฮะ สาระน้อยๆ <laughs> โมเยอะๆนะฮะเอ้านะครับดูแล้ว นึกออกนึกภาพออกไหมฮะ แป๊บหนึ่ง กล้องผมอยู่ไหนอะ ฟับ นะฮะดูแล้ว เห็นเป็นก้อนอะไรครับผม นี่ นะฮะ ลงกล้องหน่อยนิดนึง ฟับนะเบลอๆหน่อยนะฮะนี่เบลอๆหน่อย นะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นหนุมาน หักศร เนื้อผงพุทธคุณนี่แหละนะครับเขาก็เล่นเป็นหลวงพ่อกวยเสกนะครับแต่ที่เป็นเบลอๆอย่างเงี้ย นะฮะเบลอๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะที่เบลอๆเนี่ยดูนะ เนื้อผงอย่างนี้ นี่ลักษณะผง แล้วก็เบลอๆอย่างนี้นะฮะก็บ่งบอกได้เลยว่า เป็นของปลอม <laughs> ของไม่แท้นะเป็นของไม่แท้นะครับนี่เขาเรียกว่าหนุมานหักศร เนื้อผง นะครับหลวง เขาเล่นเป็นหลวงพ่อกวยเสกนะครับแต่ตามประวัติเนี่ยเขาก็ พูดกันเป็นหลายทางเนาะแต่ที่แน่ก็คือว่าหลวงพ่อกวยเสก นะครับข้อมูลเขาบอกว่าหลวงพ่อกวยสร้างปี 2515 ถึง 2517 แล้วก็เอาไปให้หลวงปู่ตีวัดเขาเขียวไปแจก นะครับ ข้อมูลนะครับบางข้อมูลเขาก็ลงว่า หลวงปู่ตีสร้างหลวงปู่ตีสร้างนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยหลวงปู่ตีวัดเขาเขียวเนี่ยนะฮะวัด อะไรนะวัดมักอะไรเนี่ยหลวงปู่ตีสุพรรณบุรีอ่ะ นะฮะ ท่านก็เป็นศิษย์ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคเป็นศิษย์แล้วก็เป็นศิษย์หลวงปู่ทิมด้วยเขาว่านะเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมเป็นศิษย์หลวงปู่บุตรดาวัดพาราณสีอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ย นะฮะ เป็นศิษย์นะหลวง พ่อกวยแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะท่านสร้างนะครับท่านสร้างราวปี15นี่แหละสร้างเสร็จท่านก็มีความนับถือ หลวงพ่อกวย มีความนับถือหลวงพ่อกวยท่านก็ เลยเอาไปให้หลวงพ่อกวยเสกแล้วก็เอามาแจกแล้วก็บรรจุกรุประมาณนั้นนะครับ หนุมานนะครับหักศรนะครับก็ เขาเรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่อยากสักยันต์ ไม่อยากสักยันต์แต่ว่าอยากมีเครื่องรางหรืออยากมี เขาเรียกอะไรอยากมีของอะไรสักอย่างของที่เป็นตำรา ของหนุมานเนี่ยนะฮะติดตัวประมาณนั้นนะครับผม ประมาณนั้น นะครับก็เลยทำเป็นหลายเนื้อนะครับเป็นทั้งเหรียญเป็นทั้งเนื้อโลหะเป็นทั้งเนื้อดินเป็นทั้งเนื้อผงพุทธคุณแล้วก็เป็นเนื้อผงใบลานอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายเนื้ออยู่นะครับอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณแต่ว่าเป็นของปลอมนะครับดูยังไงว่าเป็นของปลอม เนี่ยดูอย่างนี้แหละนะครับหนึ่งผงก็ไม่ใช่แล้วแหละนะฮะแต่ถ้าเป็นผงใช่พิมพ์ก็ไม่ใช่นะครับพิมพ์ทำไมไม่ใช่ คือถ้าเป็นของแท้พิมพ์มันจะคมนะครับไม่ต้องไป จินตนาการว่า พระผ่านมาหลายปีอาจจะโดนสภาพการจับการอะไรเลยดูเบลอดู อะไรนะฮะไม่ต้องไปจินตนาการไปอย่างนั้นอันนี้เก๊ตาเปล่าเลยนะครับถ้าของแท้เส้นจะคมนะครับของแท้เส้นจะคมเส้นจะเรียวเล็ก นะครับเส้นจะเรียวเล็กแล้วก็มีรายละเอียดแล้วก็จะคมแต่ถ้าเป็นป้านๆเบลอเบลอบูบูบี้บี้อย่างนี้เกิดจากการถอดพิมพ์ซิลิโคนนะครับการถอดพิมพ์นะเบลอเบลอ นะครับเพราะว่า เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมมากแล้วก็มีประสบการณ์ นะครับมีประสบการณ์หนุมานเชิญธงเนาะเสกด้วยมนต์พระกาฬหรือเปล่าไม่ทราบ <laughs> เขาบอกถ้าหลวงพ่อกวยเสกแบบเป็นหนุมานนะเหมือนกับเหรียญหลังหนุมานของท่านอะ เหรียญที่เป็นหลังหนุมานของท่านอ่ะเขาบอกเสกด้วยมนต์พระกาฬมนต์พระกาฬผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละแต่ฟังไปเขาเล่ามาพอไปอ่านดูนิดๆหน่อยๆนะผมก็ไม่ได้ว่าไป เขาเรียกอะไรไปศึกษาอะไรละเอียดเยอะแต่ไปอ่านมานะครับคร่าวๆเขาว่ามนต์พระกาฬก็เป็นมนต์แบบคล้ายๆมนต์สะท้อนกลับอ่ะ ใครทำคิดไม่ดีหรือทำไม่ดีกับเรามันก็จะสะท้อนกลับหาคนนั้นอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นก็เป็นมนต์ที่แรงคูอ่ะเป็นมนต์ที่รุนแรงนะครับเป็นมนต์ที่รุนแรงแม้กระทั่งอะไรนะ มีประสบการณ์เรื่องเล่ามีเยอะเลยนะครับก็ลองไปศึกษาค้นอ่านดูนะครับเพราะว่าเล่าไปเดี๋ยวมันผิดลิขสิทธิ์ <laughs> นะฮะ ก็เอาแบบไปอ่านแบบตามอะไรก็ไม่ได้นะฮะมันต้องเป็นแบบฉบับของตัวเองนะครับก็มีประสบการณ์นั่นแหละนะครับ ถ้าพูดถึงมนต์พระกาฬนะฮะอย่างเหรียญมนต์พระกาฬก็แบบหลังหนุมานนี่แหละก็แบบ หายากแล้วก็ราคาแพงหาได้ก็ราคาแพงของเก๊ก็เยอะนะครับเหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยนะฮะ โอ้ของพวกหลวงพ่อกวยนะฮะก็ ขึ้นทะยานขึ้นหลักล้านไปแล้วนะครับทะยานขึ้นหลักล้านไปแล้วแต่ว่าพระเครื่องที่ท่านเสกนอกวัดเนี่ยมีเยอะนะครับหลักสิบหลักร้อยยังพอหาได้อยู่นะครับไม่ว่าจะออกวัดไหนเสกวัดไหนหลวงพ่อคงจะเสกให้เหมือนกันนั่นแหละนะครับก็ลองไปศึกษาดูเพราะว่า หลวงพ่อท่านก็ เขาเรียกอะไรนะเสกเยอะอยู่นะครับนอกวัดนะ วัดหนองอีดุกเงี้ยก็ราคาหลักร้อยนะออกวัดหนองอีดุกบ้าง ออกวัดอะไรแถวๆนั้นบ้างเยอะแยะวัดจีนวัดวิธีรัตนพรชัยอะไรสักอย่างเนี่ยวัด ราชนัดดาบ้าง พุทธบาทสระบุรีบ้าง ออกเยอะอยู่นะครับถ้าแบบว่านอกวัดราคาก็ไม่แพงแต่ส่วนมากที่ราคาแพงก็เป็นแบบ ที่ออกในวัดนั่นแหละนะครับที่เป็นของหลวงพ่อกวยโดยตรงนะครับแต่ท่านก็สร้างเยอะอยู่แต่ก็การเช่าหาก็ ดูดีๆดูอะไรแบบไปเช่าอะไรที่มันแบบชัดเจนเป็นพิมพ์ชัดเจนเพราะบางที คือบางเขาบอกว่าหลวงพ่อก็สร้างไปเรื่อยสร้างเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในสารระบบ ก็เยอะไม่ได้อยู่ในสารระบบก็มีอะไรอย่างเงี้ยไปเอาพระโรงงานมาเสกก็มี อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแยกไม่ได้อย่างพระศรีวลีเขาบอกว่าก็ไปเอาพระโรงงานมาเสกนะหรือมาถอดพิมพ์พระโรงงานอะไรนี่แหละแล้วมันแยกไม่ได้เขาบอกถ้าจะ เช่าหาหลวงพ่อกวยแบบมั่นใจจริงๆให้เป็นพระผงน้ำมันอ่ะเนื้อน้ำมันจัดๆอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับผมก็ไม่มีความชำนาญหรอกเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อกวย นะครับแต่ว่าถ้าพระนอกวัดที่นอกวัดพิธีแบบ เสกนอกวัดพอหาได้อยู่นะครับแต่ว่าเป็นของหลวงพ่อกวยจริงๆเนี่ยยากมากเลย <laughs> เขาบอกเล่นยากมาก <laughs> นะฮะหายากหาได้ก็แบบเจอยัดวัดซะส่วนมากเจอเก๊ซะส่วนเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนยากเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ อย่างเงี้ยมีราคานะครับราคาก็หลักพันนะ ราคาหลักพันแต่ก่อนราคาหลักสิบหลักร้อยนี่แหละแต่เนี้ยทุกวันนี้ราคาหลักพันพอมีราคาปุ๊บเป็นไหมฮะของเก๊ก็ออกมาระบาดเลยนะครับก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยเสก นะครับเขาบอกว่าก็ ท่านก็ให้หลวงพ่อกวยเสกนั่นแหละแล้วก็ท่านก็มาเสกอีกหรือยังไงนี่แหละแล้วก็มาแจกแล้วมันจุกุนะหลวงปู่ตีวัตถุมงคลท่าน ก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับเขาบอกฉายาท่านเนี่ยนะครับเป็นจี้กง เป็นจี้กงจอมขมังเวทแห่งสุพรรณบุรีนะครับส่วนประวัติเนี่ยผมก็ยังไม่ได้อ่าน ไปศึกษาอะไรเยอะหรอกนะครับเพราะว่า <laughs> คงไม่ได้เจอวัตถุมงคลท่านง่ายๆแล้วนะผมรู้แต่ว่าท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เป็นศิษย์หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาเป็นศิษย์หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เป็นศิษย์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหรือวัดบ้านแคหรือเป็นศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อะไรประมาณนั้นแหละ นะครับ ก็ท่านก็เรียนศัพท์วิชาต่างๆนั่นแหละจนแบบ จง ได้ฉายาว่าเป็นจอมขมังเวทนั่นแหละแต่เนื่องด้วยว่าท่านเป็นพระที่ ไม่ยอมเปิดตัวนะครับเป็นพระที่เก็บตัวเงียบรักสันโดษอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะมีแค่วัตถุมงคลที่ ลูกศิษย์ลูกหา ที่ใกล้ชิดเขานิยมหรือในพื้นที่นิยมกัน นะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแหละเอาพูดตรงๆผมก็ไม่รู้จักหลวงปู่ตีเหมือนกันนั่นแหละนะฮะแล้วก็ไม่ได้ <laughs> ค่อยได้เจอวัตถุมงคลผ่านมือสักเท่าไหร่ นะครับเนื้อขาวแฟะอย่างนี้นี่นะฮะเนื้อขาวแพแว่อย่างเงี้ยนะเนื้อขาวเงี้ยเนื้อปูนปัตเตอร์นะครับไม่ได้มีมวลสารอะไรเลยเห็นไหม นี่แหละปลอมจะไปพิมพ์เป็นพระอะไรก็ช่าง นะฮะ แม้กระทั่งวัดเนื้อปราสาทวัดปราสาทอย่างเงี้ยเพราะเกี่ยวกับพระเครื่องวัดปราสาทก็ไม่ได้ขาว จ๋าอย่างนี้เลยนะไม่ได้ขาวจ๋าอย่างนี้เลยนะ ครับนี่เห็นไหม จะเป็นพิมพ์อะไรก็ช่างจะไปกดเป็นพระพิมพ์วัดไหนก็ช่างก็จะถ้าเป็นเนื้อผงลักษณะอย่างเงี้ยส่วนมากมันเก๊หมดไง ถ้าคนที่แบบว่าศึกษาพระเครื่องหน่อย ศึกษาเกี่ยวกับพระผงหน่อยก็จะดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าเก๊นะครับส่วนคนที่ ยังไม่ได้ศึกษาก็อาจจะหลงทางหน่อย นะครับนี่แม้กระทั่งผงขาวๆแบบหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะหรือหลวงปู่ดูขาวๆเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่เป็นผงอย่างนี้นะถ้าเป็นผงหลวงปู่ดูก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็ขาวจ๋าเหมือนกันแหละแต่ว่า ก็จะไม่ได้เป็นอะไรอย่างนี้ไงนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในการ ผสมผงเนาะ นะครับนี่เห็นไหมฮะเบลอเบลอเบลอเห็นไหมฮะป้านป้านเบอร์เบอร์ตื้นตื้นของแท้ก็จะคมจะลึกเส้นจะเรียว เส้นสายลายเส้นเนี่ยนะฮะก็จะเรียวเล็กคมนะฮะง่ายๆเขาบอกดูอย่างนั้นเนาะ นะครับอย่างนี้ก็การถอดพิมพ์มาอันนี้ไม่ใช่รุ่น2รุ่น3นะหรือไม่ใช่รุ่นย้อนยุคนะคือปลอมไปเลยนั่นแหละ <laughs> เนาะนะครับเอ้าใคร มีแบบนี้นะฮะก็สังเกตดีๆนะครับถ้าเป็นแบบในคลิปนี้ก็ปลอมนะฮะวันนี้เอาของปลอมมาลงให้ดูอาทิตย์ละครั้งเนาะนะครับ ก็หนึ่งในถ้าใครมีก็นั่นนะฮะเลี่ยมถ้าคนที่แบบว่าไม่อยากแขวนพระ ก็คือข้าจะแขวนพวกประเภทพระเครื่องเนี่ยนะฮะ จะแขวนพวกประเภทพระเครื่องบางทีพระเครื่องมันก็มีข้อจำกัดเรื่องของศีล นะฮะพระเครื่องก็แบบว่าแบบอาจจะแบบ เราจะไปในที่ต่างๆเข้าป่าบ้าง นะเข้าป่าบ้าง เข้าสถานที่อโคจรบ้างเข้าอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันบางทีเราแขวนพระไปพระเครื่องก็ คือก็ไม่ได้ แบบ ไปกับเราได้ทุกที่หรือแบบ การขออะไรมันมีข้อจำกัดเรื่องศีลอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าอยากมีพุทธคุณแบบคุ้มตัวก็หาประเภทเครื่องรางมาแขวนแล้วกันพวกต่างๆนะพวกเสือพวกสิงห์หนุมานนะครับ พญาครุฑนะครับ ครุฑเนี่ยก็เป็นของร้อนปกติครุฑก็ไม่แนะนำหรอกนะถ้าเอาก็เอาเสือซะถ้าอยากได้มหาอำนาจก็เสือก็สิงห์ไปซะ พวกช้างซะอะไรอย่างเงี้ยช้างเสือสิงห์ เนาะ นะครับถ้าเป็นแบบว่า เอาตัวรอด ทำอะไรก็แบบว่า แบบลุยอุปสรรคฝ่าฟันอุปสรรคได้แบบสำเร็จเหมือนกับหนุมานที่แบบว่าออกตามหานางสีดานะที่เป็นแบบว่าอาสาพระรามพระลักษณ์ออกตามหานางสีดา ก็ฟันฝ่าไป นี่แหละจนสำเร็จเจออุปสรรคต่างๆด้วยความที่หนุมาน ทั้งฉลาดทั้งมีฤทธิ์นะฮะก็สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะครูบาอาจารย์เขาก็เลยสร้าง สร้าง นี่แหละวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับยันหนุมานบ้างนะครับเกี่ยวกับหนุมานบ้างอะไรอย่างเงี้ย หลายๆเกจิอาจารย์สร้างเพราะว่าให้เป็นอุปเทศขึ้นมาให้คนเนี่ยมีความมุมานะมีความพยายาม ฝ่าฟันอุปสรรคเหมือนกับหนุมานที่ตามหานางสีดานั่นแหละพระราม ไม่ใช่พระรามนะหนุมานที่อาสาพระรามเนี่ยนะครับไปตามหานางสีดาแล้วเจออุปสรรคต่างๆแล้วก็ฝ่าฟันไปจนถึง จนเจอนางสีดาแล้วก็ได้ รบทัพจับศึกกับพระทศกัณฐ์นั่นแหละนะครับก็อุปเทศมาอย่างนั้นแหละนะใครที่ พกวัตถุมงคลแบบนี้ก็จะนั่นแหละฮะเวลาปฏิบัติหน้าที่หรือทำการทำงานอะไรก็สามารถที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคนะผ่านพ้นไปได้ดีเกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆนะครับก็ออกจากแนวนั้นแหละตามผมเดานะรู้ได้ไงจากพลังพระหรือ <laughs> ก็ไม่หรอกครับก็ดูตามที่เขาสร้างแล้วฟังเขาเล่ามานะครับการบูชาหนุมานก็เกี่ยวกับความสำเร็จนั่นแหละ นะครับการฟันฝ่าอุปสรรคนะครับให้ไปถึงจุดหมายปลายทางจุดหมายปลายทางหรือเส้นชัยนั่นแหละนะมันก็มีหักศรด้วยใช่ไหมหักศรด้วยแล้วก็เชิญธงด้วยนะฮะนี่ มีเชิญธงด้วยมีหักศรหักคันศรด้วยเห็นไหมฮะ หักคันศรฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็เชิญธงก็เหมือนถึงการเชิญธงก็เหมือนการได้รับชัยชนะแหละถึงนี้ชักธงขึ้นแล้วเชิญธงขึ้น นะครับก็ใครเนาะที่ชอบแบบแนวต่อสู้ดิ้นรนชีวิต <laughs> ในแนวแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคเนาะใครที่มีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตเยอะ ปัญหา หนี้สินลุงลังปัญหาลุงลังต่างๆนะครับก็หา พระเครื่องหรือเครื่องรางประเภทหนุมานนะครับอาราธนาติดตัวนะก็จะช่วยให้เราเนี่ยอำนวยให้เราเนี่ยเกิดเขาเรียกเกิดแสงสว่าง ในการ ฟันฝ่าอุปสรรค ได้ดีขึ้น นะครับตามความเชื่อเนาะที่ตามความเชื่อของคนที่สร้างวัตถุมงคลหรือคนที่ บูชาวัตถุมงคลประเภทนี้นะครับผมอ้าวเนาะนะครับอันนี้ก็เก๊เนาะนะครับ <laughs> เอาเก๊ก็เอามาลงให้ดูเนาะเอาก็เผื่อเนาะเอาแต่ของแท้ลงคนอื่นเขาเอาของแท้ลงผมเอาของปลอมลงเนาะประหยัดงบหน่อยหาของปลอมมาโม้ <laughs> นะเอาโอเคนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ